เดี๋ยววันนี้เราจะมาถักสร้อยข้อมือเป็นลายตะขาบใช้ด้าย สีม่วงซึ่งจะเป็น ด้ายอ่อนๆนิ่มๆเห็นไหม ขนาดประมาณสามมิล จี้ infinity เป็นเงินที่เบสมันก็จะเป็น เงินที่ ไม่ขนาดเงามาก เห็นไหม แล้วก็มีลูกตุ้มสองลูกไว้ตอนจบ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันอ๋อลืมบอกอันนี้สองเส้นเส้นละเก้าสิบเซนอันนี้สองเส้นเส้นละร้อยเซน เริ่มกันเลย เราก็จะเอา เชือกเก้าสิบของเราเนี่ย แบ่งครึ่ง เสร็จแล้วก็ ใส่เข้าไปใน รู ข้างหนึ่ง เราด้านที่โค้งเห็นไหม โค้ง ขึ้นเอาอันเนี้ยจิ้มเข้าไป เสร็จแล้วก็ เอาเชือก ยัดเข้าไป เอ้าหายไปไหน อ่ะ แล้วเราก็ค่อยๆลูด เห็นปะว่าไอ้ตรงเนี้ย ที่เราจิ้มเข้าไปพอมันอยู่นะพอเราดึงปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงนี้สวย สวยกว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้มันจะไม่สวยเห็นไหมเออเห็นสังเกตนะตรงนี้มันจะโค้งนิดนึง อ่ะข้างนี้หนึ่งข้าง ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่ง เอาเส้นเก้าสิบมา แบ่งครึ่ง แล้วก็เอาจิ้มลงไป ในรู ปุ๊บ เนี่ยแล้วเราก็เอาเชือกเนี่ย ยัดเข้าไป มันก็จะขึ้นมาเป็นโค้งตรงนี้สวยๆเห็นปะ โอเคเดี๋ยวเลยแล้วเราก็จะเริ่มถักทีละข้าง โอเคเสร็จแล้วเราก็ไปหาที่หนีบให้มันตึง แล้วเราก็เอาเส้น หนึ่งร้อยของเรา เข้ามา แบ่งครึ่ง เนี่ยเราก็จับแบ่งครึ่ง เอานิ้วกลางมือของเราดันไว้ตึ๊บนะ เสร็จแล้วเราก็ เอาเส้นข้างไหนก็ได้ที่เราถนัดแต่ที่นี่เอาข้างนี้ข้างซ้าย วางวางบน เส้น กลาง เสร็จแล้ว ข้างขวา ร้อยไป เข้า ข้างหลัง เอามือจิกขึ้นมา เชือกมันก็ยาวนะก็ลูดๆเข้าไปเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้เออ อืม ก็จะเห็นว่าข้างนี้มันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ไอ้ตรงเนี้ยเห็นป่ะ ปึ๊บ เสร็จแล้วไอ้ที่เป็นแนวตั้งเนี้ยเส้นข้างเนี้ยให้เอา วางบนเส้นกลาง นี่วางบน พอวางเสร็จปุ๊บ เราเอานิ้วรองไว้เห็นไหม วางบนแล้วไอ้ข้างนี้ มุดมาข้างล่าง เพื่อมาโผล่ ข้างนี้เห็นไหมมันจะอยู่ใต้ มาโผล่ในรูนี้ แล้วเราก็ค่อยๆดึง ปึ๊บเห็นป่ะไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นแนวตั้งอย่างนี้ เราก็ดึงให้มันแน่นๆก็ได้เพราะว่าถ้า ด้ายของเราหรือไหมของเรามันนิ่มดิ้นได้เราก็ดึงให้มันแน่นๆเสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือไอ้ที่มันขวางๆอย่างเงี้ย จะอยู่ข้างบน เสมอส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมุดข้างล่างเสมอ เพราะพอมันมุดปุ๊บมันก็จะได้เป็นอย่างนี้ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ จนถึงความยาวที่เราต้องการ พยายามดึงให้แน่นๆมันจะได้ออกมาสวยๆและเท่ากัน เนี่ยเราก็ดึง คือถ้ามันยาวมันก็จะมีความงงเล็กน้อยแล้วก็ต้องค่อยๆ ดึงดีๆ เนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆจนถึงความยาวที่เราต้องการ เห็นป่ะเส้นมันจะบอก ให้เราจำได้เองว่าอันไหนคืออันไหนเนี่ยพอตั้งปุ๊บถ้าเราหันไปหันมากลับมามันก็ยังไปถูกทางได้อีก อุ้ย เนี่ยแล้วเดี๋ยวมาดูตอน ที่มันถึงความยาว โอเคเนี่ยทำไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นป่ะ แค่นี้เห็นไหม เข้าใจไหมเดี๋ยวซูมให้ดูอีกทีใกล้ๆ ไอ้ตรงเนี้ย นี่คือมันค่อมอยู่เห็นป่ะ ค่อมเส้นนี้อยู่ ฉะนั้นเส้นนี้ก็จะมาวางบน เอานิ้ววางไว้ จะได้รู้ว่าเส้น เราเอาข้างเนี้ยวางบนนะบนแล้ว บน และไอ้ข้างเนี้ย ให้ลอด ข้ามมาก่อนนะ ข้ามมาลอด ข้ามมาแล้วค่อยมาลอด เห็นป่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม แล้วค่อย ดึง ปุ๊บ มันก็จะมีเส้นค่อม แล้วก็ทำอย่างนี้จนเราพอใจระยะ เราก็นำมาวัดตามขนาดที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่หก แต่เราจะเอาที่เจ็ด เท่ากับว่าขาดอีกหนึ่งเซน เราก็มาวัดทั้งสองข้าง อันนี้ก็เหมือนกัน เราก็ดู ยังไม่ถึงเจ็ด เดี๋ยวเราจะวัดให้ถึงเจ็ด เพราะว่ารวมแล้วเราจะอยู่ที่ ระหว่างสิบหก นี่อยู่ประมาณสิบหก ข้อมือของเราอะไรเงี้ย ถ้าเป็นข้อมือใหญ่กว่านี้ก็อย่าเอากว่านี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือข้อมือของคนถักเท่าไหร่ก็เท่านั้น โอเค เดี๋ยวเราเพิ่มอีกข้างละหนึ่งเซน โอเค เราไปเติมให้มันได้ข้างละเจ็ด แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดส่วนที่มันเกินออก แต่ตอนนี้กำลังคิดว่า รูอันเนี้ยมันเล็กเกินไปที่จะเข้าไปสองเส้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะทำ เพราะมันเข้าได้ มันจะเข้าได้ไหม เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวเราค่อยตัดไอ้เส้นที่เกินออกนะ ตอนนี้เราขอ ลองนี่ ทำให้มันแหลมๆก่อน มันร้อนเลยนะ อืม ให้มัน ไม่แตกเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลอง ใส่เข้าไป คือมันอันเดียวมันก็เข้าอยู่นะ แต่อันที่สองมันจะเข้าได้ไหมอ่ะ เหมือนรูไม่พอเลย นี่มันเป็นแบน ลองดูมันจะเข้าไหมเราก็จับข้างนี้มัน ตึงๆไว้ก่อน ถ้าเข้าไม่ได้ เราก็อดใส่ลูกตุ้ม เหมือนมันจะไม่ยอมเข้าไปนะ มันไม่เข้าอ่ะ มันเข้าไปครึ่งหนึ่ง แล้วมันก็ไม่ยอมเข้า แอว เอ้าหลุดออกมาเลย เหมือนลูกมันเล็กอ่ะมันแล้วไหมของเรามันใหญ่ไป เข้าพร้อมกันได้ไหมอ่ะ ต้องทำให้มันเบนๆเนาะ สรุปเข้าไม่ได้เปลี่ยนเราไม่ได้ใส่ตุ้มนะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะตัดส่วนที่ เกินออก ก็คือด้านข้างของอันนี้ เราก็จะตัดออกไป แล้วก็ เก็บรายละเอียดกัน เดี๋ยวตัดผิดนะดูดีๆอันนี้คือหางตรงกลางอันนี้คือด้านข้าง เราจะตัดด้านข้างออก แล้วก็ตัดประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็ลนไฟเก็บ กดกดมันลงไป ทำเหมือนกันสองข้าง ก็กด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 มันลงไปมันจะได้ติด อืม อันนี้ก็ยาวเดี๋ยวเราจะทำอีกที แล้วตัดเหมือนกันข้างนี้ด้วย ตัดเหมือนกันเลย พอตัดออกมันก็จะเป็นแบบนี้นี่เรียบร้อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ มัดปมกัน แล้วก็วัดขนาดความยาวประมาณ แปด แปดเซน เอามือจิกไว้ปึ๊บ แล้วก็มัดปม เอาเล็บของเราจิกไว้ขนาดที่ต้องการ แล้วเราก็มัดปม เนี่ยแล้วก็ดันไปตรงที่เล็บเราจิกมันจะได้พอดีกับที่เราวัดไว้ อืมแปดอ่ะเลยนิดหน่อย อืม ทำเหมือนกันสองข้าง มัดปม เสร็จแล้วก็ค่อยๆกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกให้มันมาชนเล็บเรา มันก็มาวัด เออก็จะเลยนิดหน่อยโอเค แล้วเราก็จะตัดส่วนที่เกินทิ้งไป แล้วก็เอา ตัวมันกดๆมันร้อนเนาะเราก็ใช้แบบนี้เอา ข้างนี้ก็เหมือนกันตัด เสร็จแล้วก็ลนไฟ อืม อ่ะ เอา แล้วก็บีบีบีมันติดเข้าไป โอเคมันก็จะ เป็นตุ่มเรียบร้อย อันนี้คือด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้ามันจะเป็นโค้งๆเห็นไหมโค้ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะวนมาแล้วก็จะมาจบตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวล็อกตรงนี้กัน เราก็เอา สายดูดูด้านดีๆนะอันนี้คือด้านหน้า ด้านหลังมันจะไม่สวยเท่าด้านหน้าด้านหน้ามันจะโค้งกว่า เสร็จปุ๊บเราก็จับเชือกของเราที่เราถักแล้วให้ให้เข้ารูปเข้ารอยดีๆ ปุ๊บแล้วก็มาแปะ อย่างนี้ นะกับด้านมัน แล้วนิ้วจับคู่ไว้ แล้วก็เอาเชือก มาพาดข้างล่าง อืม ก็แบ่งครึ่งให้เรียบร้อย เอานิ้วกดไว้ ว้ายเลื่อน เอาใหม่เอาใหม่ เอาวางอย่างนี้ก็ได้ ก็จับให้มัน balance ดีๆปุ๊บ อืม มันจะกระดกเห็นไหมแล้วก็เอา วางแบบนี้ก็ได้ พาดกันอยู่ เห็นใช่ไหม เออ เสร็จแล้วเราก็เอาเชือก ยกมันขึ้นเอาเชือกมุดเข้าไป เชือกนี้น่าจะ ยาว ประมาณ ยี่สิบเซน แบ่งครึ่งปุ๊บกด แผะเข้าไป ทำเหมือนกัน เส้นบนวาง เส้นนี้ มุด มุดไปเลยแล้วก็มาโผล่ตรงในรูนี้ แล้วก็นิ้วกดกดไว้มันจะได้ เท่าๆกันหน่อย ปึ๊ก อ่า มันก็จะมีอันที่ค่อม เส้นอยู่แล้วก็เอาอันที่ค่อมเส้นนั่นแหละ เห็นปะ เอาอันที่ค่อมเส้นวางข้างบน ไอ้เส้นที่ไม่ได้ค่อมก็มุดเหมือนกันทำเหมือนกันมาข้างล่าง แล้วก็ ดึง จัดให้สวยงาม อืมดึง เสร็จแล้วก็เหมือนกันเส้นค่อมจะเป็นเส้นที่อยู่บน เส้นไม่ค่อมจะมุด แล้วก็ไปโผล่ ข้างล่างแล้วก็ทะลุขึ้นมา แบบนี้ อืม เราจะทำ สามอัน สามอันยังไงก็เนี่ยนับดิหนึ่งสองเพิ่งได้สองยังไม่ครบ อืม ข้างนี้สามแล้วเห็นไหมข้างนี้ยังไม่ได้สามเราก็ทำให้มันได้สามเท่ากันสองข้าง แค่นั้น ได้เลย ปึ๊บอืม ก่อนที่เราจะตัด เราก็ลองดึงดูก่อน นี่เห็นไหมมันก็จะพอดีกันกับที่เราทำไว้ เห็นไหมเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ลองดึงออก อ่าแล้วเราก็ไปตัดแต่งให้เรียบร้อยเก็บรายละเอียดจะตัดผิดเส้นนะทำใหม่เลยนะ โอเคแล้วก็รวบปึ๊บ เส้นที่เราต้องการจะตัด เราก็ตัด ฉึกเข้าไป แล้วก็ ใช้ไฟแช็กที่ติดง่ายของเรา เออดู มันไม่ใช่มันไม่มีนะแต่มันไม่ติดโอเคแล้วก็บี้มันเข้าไป ข้างนี้ก็เหมือนกัน ตัด จึ๊ก แล้วก็ลนไฟปึ๊บ แล้วก็บี้มันเข้าไป อ่าแตะแตะมันหน่อยเอ้เรียบร้อย สวยงาม เรียบร้อยแล้วกับกำไล ลายตะขาบ Infinity ของเรา มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนื่องจากตุ่มที่เราว่าไว้ตอนต้นคลิปมันใส่เข้ากับไหมไม่ได้รูมันเล็กไป นะ ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ หรือว่าถ้าใครมี ตัวตุ่มที่รูใหญ่ก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วถ้าชอบคลิปยังไงก็กดกระดิ่งดิ้งๆไว้เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาจะมาทำให้ดูใหม่นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย